เอาใจช่วยคุณเศรษฐานะแต่ว่า เมื่อความจริงเป็นความจริงก็สวรู้สึกหนักใจแทนคุณเศรษฐาครับบ้านเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีไม่ใช่จะทดลองได้นะฮะประเทศไทยไม่ใช่ บริษัทหรือไม่ใช่เล่น ขายของประเทศไทยนะครับมีความเสี่ยงที่จะต้องนำพาคนไทยเกือบ70 ล้านคนเนี่ยไปนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับนายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมาจากพรรคเพื่อไทยก็มีคุณอนุทินกับพลเอกประวิตร
พี่กิตติศักดิ์ครับเหมือนตอนนี้มีกระแสข่าวว่าทางสมาชิกวุฒิสภาอาจจะมีการปฏิเสธไม่ให้ความเห็นชอบคุณเศรษฐาที่พรรคเพื่อไทยจะเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นฮะอยู่ในขั้นตอนที่ จะ ดูคุณสมบัตินะครับซึ่งวันนี้ คุณเรืองไกรก็ได้มาชี้แจงนะครับใน เรื่องคุณสมบัติของ คุณเศรษฐานะส่วนสวที่จะพิจารณาผู้ที่จะมาเป็นนายกนั้นก็อีกประเด็นนะครับมองภาพรวมหลายๆเรื่องนะครับส่วนเรื่อง ที่มาร้องเรียนสวในวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเท่านั้นฮะ
ณเวลานี้ครับที่มีประเด็นข่าวถึงคุณเศรษฐาเนี่ยจำนวนมากเลยหลายเรื่องเลยครับทางด้านเพื่อนสวด้วยกันเองเนี่ยมีการพูดคุยหรือว่ามีความสงสัยหรือว่ามีความแคลงใจในการที่จะโหวตให้กันไหมครับ
เอาจริงๆนะว่า เอาใจช่วยคุณเศรษฐานะแต่ว่า เมื่อความจริงเป็นความจริงก็สวรู้สึกหนักใจแทนคุณเศรษฐาครับ เพราะว่าผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย เรื่อง จริยธรรม สำคัญที่สุดนะครับถ้าท่านจะไปเป็น CEO บริษัทต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ไปเกี่ยวข้องแต่บังเอิญว่าคุณเศรษฐา ได้รับการเสนอเป็นแคนดิเดตนายกนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตามมาตรา 272 เนี่ยสวจึงจะต้องพิจารณาให้รอบคอบครับ เรื่อง ที่ดินใช่ไหมเรื่องที่ดินเนี่ย มันเกี่ยวกับการที่ ภาษียังไม่ชัดเจนแต่เรื่องที่คุณเรืองไกรมาร้องวันนี้เนี่ยก็จะได้รับการพิจารณาเร่งด่วนนะครับ
แสดงว่าแบบนี้ก็คือเหมือนจะบอกกับพรรคเพื่อไทยไหมครับว่าควรเสนอคนอื่นที่ไม่ใช่คุณเศรษฐาเพราะตอนนี้ทางด้านสวก็หนักใจกัน
ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่อำนาจของสวที่จะไป ปฏิบัติเช่นนั้นนะ กิตติศักดิ์เรียนมาตลอดว่าการจัดตั้งรัฐบาลนะเป็นเรื่องพรรคการเมืองและก็สสส่วนสวเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ตาม คณะที่สังกัดอยู่ก็คือพัฒนาการเมืองนะครับดังนั้นสวจะไม่มี หน้าที่ไปก้าวก่ายว่าชี้ให้คนนู้นเอาคนนี้ไม่เอาไม่ใช่ครับ
ในประเด็นโหวตนายกรอบ3เนี่ยค่ะมันเหมือนกับว่าประชาชนเขาตั้งคำถามว่ามันนานเกินไปแล้วเนี่ยในการโหวตรอบนี้สวจะปล่อยแคนดิเดตผ่านไปก่อนแล้วก็ให้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายภายหลังได้ไหมคะเหมือนกับที่คุณเรืองไกรบอกว่าถ้าได้เป็นนายกแล้วก็ค่อยไปสอยทีหลังนะคะ
อ๋อบ้านเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีไม่ใช่จะทดลองได้นะฮะประเทศไทยไม่ใช่ บริษัทหรือไม่ใช่เล่น ขายของประเทศไทยนะครับมีความเสี่ยงที่จะต้องนำพาคนไทยเกือบ70ล้านคนเนี่ยไปนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องได้รับการตรวจสอบนะครับ อย่างดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าทุกคนไม่ใช่ดี 100% ไม่ใช่ชั่ว 100% แต่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องมี ความ เรื่องใสสะอาดนะครับเกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากมากอันดับต้นๆครับเท่าที่คุยกันเที่ยวนี้เนี่ย งดออกเสียงน่าจะน้อยนะฮะ มีเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเท่านั้นนะ
แสดงว่าจะได้นายกคนที่30แน่นอนเลยเหรอครับ
ได้แต่ผมไม่ทราบเป็นใครนะรอบสาม ถ้าหากว่ายังเป็นคุณเศรษฐาเนี่ย ผมฟังหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะสวเนี่ย ก็ หนักใจแทนฮะ นายกคนนอกก็ต้องมา272วรรค2เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ถึงนะผมยืนยันว่าไม่ถึงแต่ขอเป็นหมอเดาแล้วกัน นายกรัฐมนตรีไม่น่าจะมาจากพรรคเพื่อไทย ถ้าผิดก็ หน้าแตกไปก็มีคุณอนุทินกับพลเอกประวิตร